ละมึง แซบซะไม่มีเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูเกมทอยทะลุมิติ จบไปแล้วเนาะแล้วก็ได้ไขปริศนาว่าแม่ของอ้อมก็คือแก่ชราภาพก็คือกูอะ คือกูเคยพูดอยู่ว่า แบบเหมือน อี พี นูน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 อะว่าระยะเวลามันประหลาดประหลาดเหมือนกันในขณะที่มึงดูหนังสือรุ่นในขณะที่มึงเห็นปัญญาดาเขียนหนังสือเล่มนั้นว่าจดบันทึกว่าในเกมมีอะไรบ้าง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุมันจะเท่าไหร่ และและและอันนี้อันนี้คือตอนเขายังไม่เกิดนะอันนี้คือตอนเขาช่วงเขาเล่นเกมมึงเข้าใจปะก็ตอนเกิดมันก็ต้องไกลเข้าไปอีกกูก็เลยแบบมันไม่ได้แบบป้าแล้วหรอวะแล้วถ้ามันเป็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 นเขาเรียกว่าไปไป generation นั้นแล้วอะทำไมอ้อมถึงสภาพเป็นอย่างนี้ก็คิดไปคิดมาคิดว่านั่นแหละเรื่องอายุในเกมอะไรเงี้ยแตกต่างกันอันนั้นคือเอ๊ะหนึ่งแต่กูงงมากกว่าว่ามึงมึงเปิดหนังสือรุ่นมึงเปิดหนังสือรุ่นขนาดนั้นแล้วมึงก็ มึงรู้สึกว่าเขาอะแบบปัญญาดาเอ้ยเขาหาคนที่ชื่ออ้อมหรือปัญญาดาวะที่ตอนแรกเขาหาหนังสือรุ่นอะแล้วปัญญาดาหาอ้อหาหาปัญญาดาว่าอยู่ในหนังสือรุ่น แต่กูรู้สึกว่าที่เขาไม่เอะใจอะเพราะเขานึกว่าปัญญาดา เป็นหนังสือรุ่นแบบ แบบใกล้ๆหรือเปล่าสองสามปีอะไรเงี้ยแต่พวกเขาอะคือทั้งสมุดแล้วก็ประธานนักเรียนอะไรนั้นอะเขาหาเหมือนทุกเล่มเลยอะมึงแล้วสมมติเขาเจอเล่มแบบเล่มแบบปีไกลๆอะปีไกลๆคือแบบว่าปีจบการศึกษาที่อยู่ไกลๆอะเจอปัญญาดาอะไรเงี้ยมันก็น่าจะหดหู่อยู่เออแล้วตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยแล้วอ้อมจะเอาเอาหนังสือคนที่ชื่อปัญญาดาไปทำไมอะไรเงี้ยเพราะคิดว่ามหาสมุทรเอ้ยเออมหาสมุทรกับตัวประธานเนี่ยเขาจะ ประธานนักเรียนเนี่ยเขาจะไปเพื่อจะไปค้นหาความจริงอะไรหรอก็คิดว่าเขาน่าจะ ได้ข้อมูลที่อยู่ที่อยู่แล้วก็จะไปหาแต่กูก็คิดไปคิดเขาไม่เปลี่ยนที่อยู่หรอวะ <laughs> แต่ก็ดีแต่ก็ดีใจด้วยที่ที่สุดท้ายคือเพื่อนของมึงที่ชื่อปัญญาดาเขาไม่เปลี่ยนที่อยู่แล้วก็คนที่ชื่อปัญญาดาจริงๆแล้วอ่ะเขาป่วยด้วยอาจจะเวรกรรมหรืออะไรก็ไม่รู้ก็ป่วยอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าถามในมุมของอ้อมอ่ะกูเป็นอ้อมอ่ะ กูก็คงแค้นแหละด้วยด้วยความที่ถ้ามึงปฏิดปะต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เหมือนว่าอ้อมอ่ะมองไปแล้วพ่อเขาเสียแล้วเหลือแต่แม่อย่างเดียวแม่ก็ผัดผ่านผักผักกะหล่ำปีอะไรเงี้ยมันด้วยช่วงอายุของแม่ในในความรู้สึกกู มันทำให้ เขารู้สึกว่าเขาก็สูญเสียสิ่งที่เขาควรจะเข้าใจไหมถ้าเด็กมันคิดถึงพ่อแม่และและช่วงอายุที่มึงหายไปอ่ะที่ที่มึงไม่ได้ขึ้นมหาลัยที่มึงยังไม่ได้ทำงานเลี้ยงเขาหรือว่าแบบอะไรเงี้ยมันมันช่วงเวลามันหายไปแล้วกลับมาอีกทีคือคือเขาแก่หงำแล้วด้วยความเสียใจของแม่เขาด้วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบอ้อมมันรู้สึกอยากแก้แค้นและไหนจะชีวิตอาจจะมีความสุขของตัวของ ตัวของปัญญาดากับกับลูกเขาอะที่ที่เป็นคนนั้นเล่นอะ มาร์คเออปัญญาดากับอ่าคนนั้นเล่นก็คือตัวมาร์คอะไรเงี้ยแล้วกูก็รู้สึกว่าอ้อมที่บอกกับช่วยมาร์คอะกูก็รู้สึกว่าไม่คือกูรู้สึกแปลกๆตอนตอนนั้นแหละแต่กูก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบ แค้นขนาดนั้นหรือว่าเขาจะเอาถึงตายคือกูคือกูไม่รู้ว่ามันจะยังไงคือคือไม่รู้ผลลัพธ์ว่าเขาจะออกออกมาหน้าไหนว่าแบบเออจะขังจะขังในเกมก็อยู่ในหนึ่งความคิดว่าเออน่าจะทำแต่ตอนแรกคิดว่าใจไม่ถึงว่าจะไม่ทำ แต่คิดไปคิดมาก็ความแค้นคนอ่ะมันแต่กูก็คิดไปคิดมาแล้วแล้วถ้า ถ้าเขาเขาทั้งหมดอะ ไปช่วยเพื่อนได้หมายถึงตัวสมุดตัวมะเมตัวแก่นอะไรเงี้ยเขาไปช่วยเพื่อนในรอบนั้นได้ทำไมเพื่อนรอบ รอบนู้นอะรอบของ generation นั้นอะถึงไม่ไปช่วยแต่ว่าพอพอรู้แล้วว่ามันอันตรายก็เลยพอไม่ไม่ไม่ไปช่วยแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ แล้วกูก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่สมุดพูดอะว่าแบบ เกมไม่อันตรายมีแต่คนให้อันตรายแต่กูรู้สึกว่าเกมที่ที่ตัวของอ้อมเจอกับตัวบัญญาดากูว่านั่นอันตรายจริงนะ <laughs> มึงเขาถือค้อนเลยนะมึงถ้าเขาฆ่าคนได้ก็ตายห่าในเกมด้วย <laughs> อันนี้คือคือหมายถึงว่าสมุดมันยังไม่เจอเกมนั้นแหละแต่ถ้าเมาท์มอยในเรื่องเข้ามาในเกมอ่ะก็สนุกดีนะมัน มันดูเป็นเกมที่ที่ใครลอง search หรือว่าลองค้นหาอัลกอริทึมดูนะมันเป็นเกมเหมือนเป็นเกมที่ เด็กเล่นกันทั่วไปคือหมายถึงว่าในประเทศไทยอีเก้าอี้ที่ต่อมาแล้วอยากให้เก้าอี้ล้มอ่ะมันก็มีแบบแบบเป็นเป็นขนาดเล็กๆเก้าอี้ขนาดเนี้ยเออแต่ว่าอันเนี้ยก็คือทำไซส์ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแม่งก็คือเป็นเกมแห่งปัญญาจริงๆแล้วคือแบบคนเล่นแม่งก็ต้องคิดว่าจะเอายังไงกูจะเดินยังไงอะไรเงี้ยเออสนุกแต่แค่แบบ อ่าโครงแก่นของความสัมพันธ์อะเครียด <laughs> เครียดมากเออว่าว่าว่ามันจะไปยังไงแล้วก็อ๋อมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะถามแล้วก็คือต้องไปดูในอนาคตก็คือว่าที่แม่ของมาร์กอะไปช่วยไปช่วยเนี่ยในเกมใช่ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่กูอยากถามเลยคือ ยังไม่มีใครเคยชนะเกมหรอหรืออะไรอะไรเงี้ยความปรารถนาเป็นจริงคืออยากรู้คนชนะความปรารถนาเป็นจริงไหมอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่กูแบบอยากรู้เลยอะเออพวกมึงจะได้จบจบกันสักทีคือ คือ generation ของของความที่ตัวสมุดตัวมัมเมตัวแก่นอะไรเงี้ยแล้วก็อีโครงงานพังเนี่ยมันแบบใครเป็นคนทำหรือเออใครเป็นคนใครเป็นคนทำด้วยเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเรื่องที่พ่อของตัวอ้อมอะตายอาจจะเป็นฝีมือของเกมแต่คิดไปคิดมามันน่าจะเป็นอายุไขอะที่อ้อมไม่ได้อยู่แล้วมันอาจจะไปเจอไปโดนอะไรอะไรเงี้ยเออก็ไปดูอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับเกมคารามิติมันมากความสัมพันธ์ก็ยุ่งเหยิงสุดๆแต่ก็ กูก็อย่างไรกูก็จับประเด็นได้ว่ามึงอายุมันแบบโหดอยู่อะไรอย่างงี้ก็สำหรับใครชอบพีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจนชิวมีอะไรคอมเมนต์ด้านล่างแล้วจะแปะลิงก์ของวิวไว้ด้านล่างก็สามารถไปดูนะจำได้สำหรับวันนี้ไม่ชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย